การทอผ้าเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนหนองบัวแดงที่มีการทอผ้าที่ทำจากวัสดุธรรมชาติในทุกขั้นตอน ปลอดสารเคมี ลักษณะเด่นของผ้าทอมือหนองบัวแดงคือ การสืบสานภูมิปัญญาการทอผ้าของคนในชุมชน และสืบทอดวิธีการทอและลวดลายลงบนผืนผ้าที่ย้อมจากวัสดุธรรมชาติ เช่น สีครามที่มาจากต้นคราม สีเหลืองจากแก่นขนุน สีดำจากผลมะเกลือ สีแดงจากครั่ง และสีม่วงจากเปลือกมังคุดเป็นต้น และจุดสำคัญในการย้อมผ้าทอมือหนองบัวแดงนั้น คือโคลน ทุกขั้นตอนใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น อีกทั้งทุกขั้นตอนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และกระบวนการผลิตที่ใช้วัสดุธรรมชาติล้วนๆ ลวดลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์คือ ลายไข่มดแดงและลายนาค นับเป็นจุดขายของกลุ่ม และยังเป็นที่ต้องการของต่างประเทศ ผ้าฝ้ายที่ทอมี 2 แบบคือ ผ้าพื้นไม่มีลวดลาย และผ้าลายมัดหมี่ โดยนำฝ้ายที่ผ่านการย้อมแล้วมาทอโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่ากี่ ผลิตภัณฑ์เด่นๆ ได้แก่ ผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ ผ้ามัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติ ผ้าซิ่นโบราณย้อมโคลน กางเกงเล เสื้อผ้าสำเร็จรูปสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ และผ้าคลุมไหล่เป็นต้น ผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาติหนองบัวแดง